ทะเทยะปุริโสทานังแปลว่าเกิดเป็นคนควรให้ทาน ในโลกนี้มีคนที่จนยาก แสนลำบากดิ้นรนกังวลหา ผู้มีทรัพย์อย่าละกรุณา ควรเมตตาตั้งจิตอุทิศทาน บริจาคโภคะสละให้ ทั้งของใช้เสื้อผ้ากระยาหาร สงเคราะห์คนจนเหลือช่วยเจือจาน นับเป็นทานการุณบุญอนันต์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีคุณลุงอยู่คนหนึ่งครับท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเป็นประจำท่านเล่าบอกว่าท่านเป็นคนกรุงเทพ เมื่อปี 2497 ท่านก็ค้าขายอะไรต่ออะไรอยู่ในกรุงเทพนะแล้วท่าไหนไม่รู้เกิดมีมิจฉาทิฏฐิหันไปประกอบอาชีพค้าสัตว์ป่ากับเขาอยู่พักหนึ่ง การค้าสัตว์ป่าของลุงพรในสมัยนั้น แกก็ออกตระเวนดงพญาเย็นเพื่อไปจับสัตว์ป่าด้วยตัวเอง โดยมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะจับสัตว์ทุกชนิดเท่าที่ตัวพบเห็นมากักขังหวังจะส่งไปขายต่างประเทศ เพราะว่ามีราคาดีกว่าที่จะขายกันในเมืองไทยหลายเท่านัก แต่จะเป็นด้วยแกทำบาปไม่ขึ้นหรือจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ มีอัน เป็นไปให้ ลุงพรเนี่ยจับสัตว์ป่าไม่ได้เลยสักตัวเดียวทั้งที่ไปกินไปนอนอยู่ในดงใหญ่เกือบเดือน ในขณะที่แกกำลังอยู่ในระหว่างความผิดหวังเป็นอย่างมากนั้นก็บังเอิญมีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายอ้น ดักลิงโทนได้ตัวหนึ่งมัดอกแอ่นเข้ามาหาลุงพรถึงปางที่พักแล้วก็เสนอขายให้ลุงพรเป็นเงิน50 บาทในสมัยนั้น ครั้งแรกแกก็ไม่มีเจตนาจะนำลิงโทนตัวนั้นเข้ากรุงเทพด้วยเลย แต่ความอายที่เกิดจากเข้าป่าแล้วไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาอวดที่บ้านแกก็เลยตัดสินใจซื้อลิงของนายอ้นนี่ใส่กรงเหล็กที่เตรียมนำมานี่ขนขึ้นรถโดยสารสายโคราชกรุงเทพกลับในวันรุ่งขึ้น การที่แกนำลิงโทนออกจากป่าดงซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่กินของเขา พรากจากลูกจากเมียเขาแล้วก็นำมากรุงเทพเพื่อขายใครก็ได้ที่มีเงินจะรับซื้อนั้น เป็นบาปกรรมอันมหันต์ที่สนองแกอย่างไม่มีวันลืมเลือนทีเดียว ลางบอกเหตุไม่สู้จะดีเริ่มตั้งแต่วันแรกที่แกนำลิงตัวนั้นมาถึงบ้าน ก็ปรากฏว่าภรรยาของแกไม่ได้อยู่บ้านเช่นปกติเมื่อถามใครต่อใครก็ไม่มีใครรู้ว่า ภรรยาไปธุระที่ไหนเมื่อไหร่ จวบจนกระทั่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเธอก็ยังไม่กลับมาให้เห็นหน้า ลุงพรก็เที่ยวโทรศัพท์ไปตามญาติบ้านญาติพี่น้องตลอดจนเพื่อนฝูงของเธอก็ไม่มีใครให้คำตอบแกได้สักคนในระหว่างที่แกกำลังว้าวุ่นใจอยู่นั้น เด็กทางบ้านก็นำลิงขึ้นรถแท็กซี่ไปเที่ยวตะเวนขายไปทั่วไม่ว่าเขาดินหรือว่าพ่อค้าสัตว์ป่า ไปจนหมดทุกหนทุกแห่งก็ไม่มีผู้ใดรับซื้อ จนในที่สุดต้องยกให้คนที่เขามีเมตตาจะรับเลี้ยงไปเปล่าๆโดยที่เสียค่ารถแท็กซี่ไปตั้งหลายร้อย ก็เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แกก็หมดอารมณ์ที่จะประพฤติตัวเป็นพรานป่าเที่ยวจับสัตว์ไปขายต่างประเทศอีกต่อไป แต่กรรมมันยังไม่จบ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ภรรยาของแกก็กลับมาบ้านพร้อมกับยื่นคำขาดขอหย่าร้างกับแกในทันที เหตุผลของภรรยาก็คือไม่สามารถจะอยู่ทนทุกข์ทรมานเพราะความยากจนกับแกได้อีกต่อไป ประการหนึ่งก็คือ เธอได้ที่พึ่งใหม่แล้วเธอว่าอย่างนั้น ความเลวร้ายในสถานการณ์ส่วนตัว ของลุงพรอย่างนี้ยังความเจ็บปวดให้แกจนสุดจะทนได้ก็ตัดสินใจจูงมือภรรยาไปทำการหย่าร้างที่อำเภอณบัดนั้นเลย แล้วแกก็หิ้วกระเป๋าใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านโดยเสียสละให้บ้านนี่เป็นที่อาศัยแก่อดีตภรรยาแกต่อไป ส่วนแกน่ะจะไปตายดาบหน้าเอง จากนั้นแกก็ ระหกระเหเร่ร่อน ไปปักใต้ทะลุไปถึง เกาะสรายจังหวัดสตูลแล้วก็ไปล้มป่วยด้วยโรคไทฟอยด์จนสลบสลายไม่ได้สติ ดีแต่ว่าได้เพื่อนเขาพาลงเรือนำส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดซึ่งมีผู้อำนวยการเป็นเพื่อนนักเรียนเก่าบำบัดรักษาถึงได้รอดตายมาได้ ความทุกข์ทรมานที่ต้องพลัดพรากจากของรักของหวงครั้งนี้กินเวลายาวนานนับปีถึงค่อยบรรเทาแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์มนากับเขาได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อแกหันมาสนใจในธรรมะภายหลังจึงได้ทราบว่าเป็นผลแห่งกรรมที่แกไปพรากลิงโทนจากลูกจากเมียเขานั่นเอง และเป็นผลกรรมที่ติดตามมาอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่แกจะคาดฝัน ไม่แต่เท่านั้นในเวลาต่อมาแกก็ได้ทราบข่าวว่าในอ้น คนที่จับลิงมัดไพล่หลังอกแอ่นมาขายให้แก เกิดอุบัติเหตุตกต้นยางถึงกระดูกสันหลังเดาะต้องเดินอกแอ่นอยู่ 2-3 ปีก็ตายด้วยความทรมาน นี่แหละคือผลกรรม ที่แกประสบมาด้วยตัวเองเมื่อครั้งยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ แล้วแกก็เล่าเพื่อจะเป็น บุญกุศล ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอย่าได้มีใครริที่จะไปทำอย่างแกอีกเลยเพราะกรรมมันทันตาเห็นจริงๆเรื่องบาปเรื่องกรรมแบบนี้ท่านผู้ฟังเมื่อไม่นานมานี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง มีอาชีพจับลูกนกขุนทองขายมาหลายปี อยู่มาวันหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็ปีนต้นไม้ไปจับลูกนกขุนทองบนคาคบ แล้วก็เกิดหน้ามืดหัวขมำตกลงจากต้นไม้คอหักตาย อ่านข่าวนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องที่คุณสมจิตเล่าให้ฟัง ว่า เมื่อปี 2493 แกไปชักลากไม้ยางในป่าบางระกำ ป่านี้อุดมไปด้วยไม้เบญจพรรณที่มีขนาด2คนโอบเป็นอย่างเล็กที่สุด ไปจนถึงขนาดใหญ่ 3-4 คนโอบ ทั้งเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดตั้งแต่ฝูงช้างเถื่อนไปจนถึงนกหนูที่มีสีสันแปลกตา นี่ก่อนที่จะเข้าป่าก็จะต้องผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่มีชุมนุมเพียง10หลังคาเรือน ตรงใกล้ทางเข้าปากดงหมู่บ้านนี้มีอาชีพทำไร่ทำนาจับสัตว์ป่าขายเป็นงานอดิเรก สัตว์ที่พวกเขาชอบจับมาขายในอำเภอหรือว่าจังหวัดนี่ก็ลูกชะนีครับ ลูกชะนีเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าลูกชะนีน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคนมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น แต่การจับลูกชะนีมาขายแต่ละครั้งนี่ออกจะทารุณเอาการเพราะว่าจะต้องฆ่าแม่ชะนีทุกครั้งไป วิธีฆ่าก็คือใช้ปืนยิงเอาดื้อๆนี่เอง คุณสมจิตนี่รู้จักกับหัวหน้าหมู่บ้าน เพราะว่าหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเขาอาศัยรถลากไม้เข้าอำเภอคนหมู่บ้านนี่เรียกเขาว่าพี่กรำกันทุกคน พี่กรำเล่าให้ฟังว่าการทำไร่ทำนาที่นี่ออกจะลำบากเพราะว่าฝนฟ้า ไม่ตกต้องตามฤดูกาลไม่รู้ว่าเป็นด้วยเหตุอะไร ทั้งที่อำเภอหรือก็ฝนชุกแต่ว่าที่นี่กลับไม่มีฝน ชาวไร่ชาวนา ที่อื่นเนี่ยทำไร่ทำนาได้ผลสมบูรณ์ทุกปี แต่ว่าหมู่บ้านของแกกลับยากจนขัดสนหนัก พอข้าวกล้างามๆกะว่าจะลงปลูกในปีนี้เอาให้เต็มที่สักทีฝนก็มาแล้งซะอีก ทั้งที่ชาวไร่ชาวนาทางอำเภอซึ่งก็ไม่อยู่ไกลจากพวกแกเท่าไหร่เลยกลับมีน้ำสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านหมู่ของแกก็เลยต้องจับสัตว์ป่ามาขายพอประทังชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น พอดีในขณะที่พี่กล่ำแกกำลังพูดคุยกับคุณสมจิตอยู่นั้นรถก็เพิ่งจะแล่นออกจากหมู่บ้านไม่ถึง5 กิโลเมตร คุณสมจิตก็เหลือบไปเห็นพระธุดงค์องค์หนึ่งกำลังแบกกลดเดินอยู่ริมทางข้างหน้ารูปหนึ่ง ก็รีบจอดรถนิมนต์ท่านขึ้นมานั่งข้างหน้าเพราะว่ายังมีที่เหลือพอจะให้ท่านโดยสารไปได้ ครั้นรถออกวิ่งไปได้ชั่วครู่ ก็ถามว่าท่านจะไปไหนมาจากที่ไหนเราจะได้ไปส่ง ท่านก็กลับบอกว่าอาตมามาจากทางไกลกำลังจะออกธุดงค์ไปจังหวัดสุโขทัย ก็นิมนต์ให้ท่านนั่งไปถึงตัวจังหวัดพิษณุโลก ดูจะใกล้กับจุดหมายปลายทางที่ท่านจะธุดงค์ไปท่านก็รับปากด้วยความยินดี พอรถแล่นไปอีกสักหน่อย พี่กรำก็ยังปรับทุกข์ค้างอยู่ก็เอ่ยปากพรรณนาความทุกข์ยากให้คุณสมจิตฟังต่อไปโดยบอกว่า แม้กระทั่งเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยคนในหมู่บ้านของแกกว่าจะหอบหิ้วไปหาหมอก็แสนที่จะลำบากยากเข็ญเพราะว่าหนทางมันไกลถ้าไข้หนักก็ตายเสียกลางทาง พอพี่กรำพูดได้แค่นั้นพระธุดงค์ที่นั่งมาด้วยท่านก็ถามว่า หมู่บ้านโยมอยู่ที่ไหนล่ะ พี่กรำก็บอกว่าปากดง ท่านก็นิ่งไปชั่วครู่แล้วก็ถามว่า ทำไร่ทำนากันหรือเปล่าล่ะโยม พี่กรำก็บอกว่ากำลังเล่าถึงความทุกข์ยากของคนหมู่บ้านของแกให้ คุณสมจิตฟังอยู่นี่แหละเพราะว่าน้ำท่ามันไม่บริบูรณ์เหมือนกับที่อื่นๆเขาฝนฟ้าก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล คราวนี้พระธุดงค์ท่านนั่งเงียบมานาน ครั้นรถลากไม้มาถึงตัวอำเภอบางระกำ ที่พี่กล่ำจะลง พระท่านก็เอ่ยปากกับพี่กล่ำบอกว่า โยม อาตมาดูแล้วนะอยากจะช่วยโยมสักหน่อยแต่ไม่ทราบว่าโยมจะเชื่ออาตมาหรือเปล่า พี่กล่ำกำลังจะก้าวขาลงจากรถก็ชะงักหันมายกมือไหว้แล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าหลวงพี่ช่วยผมได้ก็จะเป็นพระเดชพระคุณที่สุดนะครับ จะสั่งให้ทำอะไรผมก็ทำทั้งนั้นแหละ โยม โยมหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พรากลูกพรากแม่เขาเมื่อไหร่นะ หยุดเมื่อไหร่โยมก็มีอันจะกินเมื่อนั้นแหละ พี่กล่ำฟังท่านอยู่ ในตาค้างเลยยังไม่เคยเล่าให้ท่านฟังถึงอาชีพที่พวกตนจับลิงจับชะนีขายแม้แต่คำเดียวแล้วทำไมท่านรู้ อีกปีหนึ่งต่อมา คุณสมจิตต้องกลับไปลากไม้ที่ป่านั้นอีกครั้งเพราะปีที่แล้วฝนลงชุก เผอิญก็ได้เจอกับพี่กล่ำแกก็วิ่งหัวร่อร่าเข้ามาหาด้วยความดีใจหลังจากถามสารทุกข์สุขดิบกันชั่วครู่ พี่กล่ำแกก็บอกว่า นายจำคำพูดที่พระธุดงค์องค์นั้น ท่านบอกหรือเปล่า คุณสมจิตก็พยักหน้า ผมกลับมาบ้านหลังจากวันนั้นแล้วก็นอนคิดอยู่ 2-3 คืนก็เรียกประชุมลูกบ้าน แล้วก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงคำตักเตือนของพระธุดงค์รูปนั้น แล้วในที่สุดพวกเราก็พลอยเห็นดีที่จะลองทำตามคำแนะนำของท่าน แล้วนายรู้เปล่าว่าพวกเราเป็นยังไง อ้าวก็ไม่เจอตั้งปีจะไปรู้ได้ยังไงพี่กล่ำก็ นี่เดี๋ยวนี้พวกเราทำนาได้ข้าวเหลือพอจะขายให้โรงสีคนละเกวียน2 เกวียนแล้วนะ ถ้าคนไหนทำมากก็เห็นจะเหลือกินละ คุณสมจิตฟังพี่กล่ำพูดแล้วอดขนลุกไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไม่บังเอิญพบพระธุดงค์ในวันนั้น พี่กล่ำกับพวกก็คงจะจนอีกนาน ก็ถึงอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการพรากลูกพรากเมียเขาเป็นกรรมที่บดบังความเจริญของชีวิตทีเดียวละครับ ถ้าใครละได้เลิกได้สมควรที่จะระงับทันทีมิฉะนั้นท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้พบแสงสว่างของชีวิตเอาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ